พอดีเลยจ้ะ นี่ พอดีสวยเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้บันไดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นทดลองเบิ่งว่า แซงนี่มันเป็นจั่งใด พอเอาบ่พี่น้อง เดี๋ยวจะทดลองดู กะได้มาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง หน้าเต็มพอดีเลยจ้ะ นี่ พอดีสวยเลยนะคะ นี่ สวยงามเต็มพอดี จ้าพี่น้อง สามทลายที่ได้มากะสามแซง สามหน่วยที่ผ่าเบิ่งเนาะ แซงละหน่วยกะ หน้ากำลังหวาน พอดิบพอดีเลยพี่น้อง กำลังเป็นตาแซ่บ กำลังถืกอกถืกใจสำหรับผู้ที่อยากเคี้ยวเนาะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาหวานแท้เด้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่เคยเคี้ยวดอกว่า แต่กินซื่อๆก็ยังเมาแล้ว บัดสิไปเคี้ยว สิบ่ได้ฟ้อนอ้อมบ้านอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือหมากเขียว ถ้าผู้ใดอยากได้ไปฝากไปเทาะ ไปฝากไปต้อนก็ให้โทรมานะคะ โทรมาสอบถามหรือว่าทักแชทมาก็ได้เด้อจ้าเด้อ นี่ หมากหน้าหวาน หมากสำหรับเคี้ยวเด้อจ้าเด้อ ปลูกหมาก ข้อดีของการปลูกหมากกะแบบนี้ล่ะพี่น้อง ก็ได้ขาย หมากนี่ได้ขายหลายระดับ เพราะบ่ว่าสิเป็นหมากสุก หมากแห้ง หรือว่าหมากเคี้ยว ก็ได้คือกันพี่น้อง แต่ว่าปีนี้หมากนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ราคาค่อนข้างที่จะต่ำ ก็คือตอนนี้ขายอยู่ตลาดนะคะ ที่แม่ยายเพิ่นเอาไปขายตลาดก็อยู่ที่โลละ 50 บาทนะคะ โลละ 50 บาท ซุปีแล้งๆจั่งซี้น่ะ เฉียดไปถึง 100 เลยพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ราคาค่อนข้างที่จะนิ่ง แต่ก็บ่เป็นหยัง ปีนี้บ่ได้ ปีหน้าอาจจะดี พี่น้องเอ๋ย มันบ่มีหยังที่เฮาสามารถการันตีหรือว่าฮู้ล่วงหน้าเนาะ ถ้าสำหรับผู้ใดสนใจอยากปลูกนะคะ อยากปลูกหมากกะ ตอนนี้เฮาก็มีต้นพันธุ์ขายให้พี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่สนใจก็คือต้นละ 5 บาทนะจ๊ะ เป็นหมากสูงนะคะ พร้อมส่งแล้ว ผู้ใดอยากได้ก็ให้ทักเข้ามาสอบถามได้ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ข้างบนนี้เด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ส่วนหลายคน พี่น้องหลายคนเพิ่นก็สอบถามเข้ามาว่า ต้นละ 5 บาทนี่ต้นส่ำใดจ้ะพี่น้อง ต้นละ 5 บาทก็คือขนาดนี้เลยเด้อจ้ะพี่น้อง ต้นละ 5 บาทนี่ ขนาดนี้เลยจ้ะ 5 บาทนี้บ่รวมค่าส่งเด้อค่ะพี่น้องถ้าค่าส่ง5 บาท1ต้น100 บาทเด้อจ้ะเด้อค่าส่ง100ต้น100 บาท2ต้น200ต้น150 บาทเด้อค่ะค่าส่งส่วนรายละเอียด ถ้าพี่น้องสนใจหลายหรือว่าจังใดกะให้โทรมาสอบถามนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์ข้างบนนี้นะคะ ที่ให้ไว้ ต้นสูงต้นใหญ่เลยค่ะ เวลาถอนเฮาก็สิถอนส่งให้เลยนะคะ รับประกันการขนส่งนะคะถ้าเสียหาย หรือว่าต้นตายระหว่างขนส่งกะสามารถโทรเข้ามาหาอีหลาได้เลยนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถาม โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะหมากนี่เป็นหมากสูงเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นหมากสูงจ้ะ ระยะต้นเนาะสูงกว่าฝ่ามือแล้วจ้ะพี่น้องนี่ สูงกว่าฝ่ามือแล้ว สูงกว่า1 คืบแล้ว เปรียบเทียบให้เบิ่งชัดๆว่าสิถอนให้เบิ่งก็คือสิบ่ถอนดอกพี่น้อง นี่ ต้นสูงแตกหางปลาทู เลยหางปลาทูขึ้นไปแล้วเด้อจ้ะสำหรับผู้ใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้จ้า